สวัสดีครับคลิปนี้นะครับมาดูร็อคกี้ครับ จะไหวหรือเปล่าครับคันนี้ เอา รถไม่ค่อยแรงหรือว่าคนขับไม่ค่อยแรงไม่แน่ใจครับสำหรับคันนี้ครับแต่ว่า โอ้ที่ผมเห็นมานี่เลยแกจมบ่อยมากเลยครับ เอามาดูครับ เอาดันตูดหน่อยนึง โอ้ พุ่งเลยครับนี่ โอ้ยแม่งเสียวอยู่ ย่านไปใส่ต้นไม้น่ะนี่เดี๋ยวนี้ เอา จวดครับจวด เฟืองท้ายน่าจะได้อยู่ครับคันนี้ครับ